ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ โคตรเฮียบ โคตรโหด เทนฮาก เด็ดขาด มาดนิ่ง เพื่อความยิ่งใหญ่ ความกล้าตัดสินใจ ความเด็ดขาดคือหนึ่งในคุณสมบัติของคนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำ แม้จะมีเสียงต่อต้านอยู่บ้าง หากแต่บางครั้งมันก็ต้องเดินหน้า เพื่อยึดแนวทางการทำงาน เพื่อยึดความเป็นระเบียบวินัยของทีม และนี่คือสิ่งที่เอริก เทนฮากกำลังทำเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้า อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เมื่อครั้งที่เอริก เทนฮากตกลงรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ากันว่าเขาได้ตกลงกับบอร์ดบริหารถึงอำนาจสิทธิ์ขาดในการดำเนินการต่างๆ โดยเฉพาะการออกกฎเพื่อควบคุมนักเตะและการปรับเปลี่ยนเรื่องต่างๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เพราะเทนฮากมองเห็นแล้วว่าทีมปีศาจแดงที่เป็นอยู่ตอนนี้ สภาพมันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน หากอยากให้ทีมดีขึ้น เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องจำเป็น เทนฮากเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ตั้งแต่แรกเขาออกกฎ 5 ข้อ ที่นักเตะทุกคนต้องปฏิบัติตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเตะดังแค่ไหน นักเตะจะหลุดจากตัวจริงในสัปดาห์นั้นทันที หากมาซ้อมสาย ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสัปดาห์ที่มีการแข่งขันเด็ดขาด ต้องกินอาหารจากเชฟของสโมสรเท่านั้น ห้ามใช้เชฟส่วนตัว ต้องมีการตรวจดัชนีมวลกายทุกเดือน ต้องไม่มีใครที่น้ำหนักเกิน หากมีปัญหาให้คุยกับผู้จัดการทีมก่อน ค่อยคุยกับเอเย่น จากนั้นก็มีเพิ่มมาอีกข้อตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นที่แล้วคือ ห้ามมีใครกลับก่อน หากทีมยังแข่งไม่เสร็จ ตั้งแต่ตอนนั้นมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่มีความเข้มงวดขนาดไหน และแสดงให้เห็นในทางกลับเช่นกันว่า เดิมทีภายในทีมแมนยูไนเต็ดมันหย่อนยานขนาดไหนนั่นเอง ตอนเตะปรีซีซั่นมีนักเตะกลุ่มหนึ่งที่เดินทางกลับก่อนหลังจากลงแข่งแล้ว หนึ่งในนั้นคือคริสเตียโน่ โรนัลโด นักเตะซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีม แต่เทนฮากไม่รีรอที่จะเรียกมาตักเตือน และย้ำให้ชัดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก แต่มันก็เป็นจุดเริ่มที่ทำให้เทนฮากกับโรนัลโดมีข่าวว่าเริ่มไม่ลงรอยกัน แม้จะเป็นเบอร์หนึ่งของทีม แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของเขาอยู่บนม้านั่งสำรอง มีเสียงวิจารณ์บอกว่าเทนฮากไม่ให้เกียรติโรนัลโด แต่ความเป็นจริงที่ปรากฏต่อสายตาแฟนบอลทุกคน คือการที่เมื่อโรนัลโดลงสนามไปแล้ว สร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมไม่ได้เลย เขาไม่ใช่หัวหอกพการอย่างที่เคยเป็น ยิ่งในเกมที่เจอกับสเปอร์ เขาเดินออกจากสนามไปก่อนที่เกมจะจบลง ตอนนั้นกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต สุดท้ายพี่โดก็ต้องโพสต์ข้อความขอโทษ มันเหมือนจะเคลียร์กันได้ครับ เทนฮากให้โรนัลโดลงมากขึ้น บางนัดให้คาดปลอกแขนกัปตันทีม แต่สุดท้ายระเบิดลูกใหญ่ก็ลง เมื่อพี่โดไปให้สัมภาษณ์ออกรายการของเพียสมอร์แกน โจมตีทีมและโจมตีเทนฮาก เมื่อถึงตรงนั้นฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลง มีการให้สโมสรยกเลิกสัญญากับโรนัลโดทันที จะเป็นตำนานของทีม จะเป็นเบอร์หนึ่งของทีม จะเป็นใคร เทนฮากไม่สน หากทำทีมแตกแยกก็ต้องไปเท่านั้น ดอก 2 ตามมาในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าที่ฟอร์มดีที่สุดของทีมณเวลานั้น ยิงต่อเนื่องมาแทบทุกนัดหลังจบฟุตบอลโลก แต่เกมที่เจอกับวูฟกองหน้าที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนั้น โดน drop ไว้เพียงแค่ตัวสำรองข้างสนาม ทั้งๆที่ทีมต้องการชัยชนะอย่างยิ่ง ก่อนที่เขาจะโดนเปลี่ยนตัวลงมาในพักครึ่ง แล้วยิงประตูให้ทีมชนะ 1-0 โดยเขาให้สัมภาษณ์ภายหลังว่า เขาโดนเทนฮาก drop เพราะว่าตื่นสายมาซ้อมสายก็ต้องโดน drop ตามกฎที่วางเอาไว้ ไม่สนว่าคุณกำลังจะฟอร์มดีหรือเปล่า ซึ่งตัวแรชฟอร์ดเองก็ยอมรับในเรื่องนี้ครับ ต่อมาถึงดอกที่ 3 การปล่อยให้ดาบิด เดเคอาหมดสัญญา มีสื่อรายงานว่าเทนฮากรู้ดีอยู่แล้วว่าพี่เดเล่นในระบบของตัวเองไม่ได้ แต่ด้วยความสามารถในการป้องกันประตูตลอดซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เขาคิดว่าจะต่อสัญญาออกไปก็ไม่เสียหาย แต่ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลในเกมนัดชิง FA คัพที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดเคอาแสดงความผิดพลาดชัดเจน เขาเสียสมาธิในช่วงต้นครึ่งแรกและครึ่งหลัง จนทีมนั้นต้องเสีย 2 ประตู แถมแสดงจุดอ่อนชัดเจนว่าเมื่อโดนทีมฝ่ายตรงข้าม pressing ในแดนบน เขาจะเริ่มแสดงความผิดพลาดทันที นั่นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในสัญญาฉบับใหม่ จนทีมและนักเตะไม่สามารถตกลงกันได้ จนเดเคอาที่มีฐานะเป็นตำนาน เป็นมรดกชิ้นสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทิ้งไว้ให้นั้น หมดสัญญากับทีมไปในที่สุด ก่อนที่ทีมจะต้องไปตามหาผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทน เทนฮากจำเป็นต้องทำสิ่งที่อาจจะขัดใจแฟนบอลบางกลุ่ม แต่นั่นก็เป็นแนวทางเพื่อให้ระบบที่เขาต้องการทำกับทีม เป็นไปอย่างถูกต้องครับ เป็นการทำสิ่งที่ดีที่มองผลประโยชน์ของทีมเป็นที่ตั้ง และดอกล่าสุดกับการแจ้งกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่าเขาไม่ใช่กัปตันของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้ว จากฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีนัก สร้างคอนเทนต์ในสนามตลอด ตลอดจนการที่เขาไม่ได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แทบจะกลายเป็นตัวเลือกที่ 4 ในแผงกองหลัง ไม่แคร์ว่าเป็นกัปตันหรือเปล่า ถ้าเล่นไม่ดีก็ต้องโดน drop สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเทนฮากคือคนที่มีความเด็ดขาด มีความโหดในการบริหารจัดการบุคคล จะไม่มีใครใหญ่กว่าทีม และไม่มีใครได้รับสิทธิพิเศษ ไม่มีใครจะเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ในสายตาเขา ทุกคนอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน สิ่งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเทนฮากคือผลประโยชน์ของสโมสรเท่านั้นครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ